สอนเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนสมาร์ททีวีของ Expose ให้หน่อยได้เลยครับ พอเราเปิดทีวีขึ้นมาปุ๊บ เราจะอยู่ในหน้านี้ ให้ไปดูที่รีโมทคอนโทรล กดเลื่อนขึ้นมาทางด้านบน เลื่อนขึ้นไปนะครับ สังเกตที่รูป Wi-Fi ตรงนี้นะ ตอนนี้ขึ้นกากบาทอยู่นะครับ ให้ไปกดที่ปุ่มกลางตรงนี้คำว่า Enter จะเข้ามาในหน้าการตั้งค่า ใครจะเสียบสายแลนไปด้านหลังทีวีก็ได้ ด้านหลังทีวีจะมีช่องเสียบสายแลนอยู่ แล้วก็เลือกตัวบน ส่วนท่านใดต้องการเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi ให้เลื่อนมาทางด้านล่าง เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย กดเลื่อนลงมา กด Enter เข้าไป กดเลื่อนลงมา ค้นหาชื่อ Wi-Fi ของเรา จะเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะครับ กด Enter เข้าไป ให้กรอกรหัสผ่าน Wi-Fi ของเราลงไป กรอกรหัส Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด Enter เพื่อเชื่อมต่อ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่ม Exit เพื่อออกไป มาสังเกตที่รูป Wi-Fi เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวมาลองเข้า YouTube ตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าแอป YouTube แล้วนะครับ เราสามารถเลือกดูหนังฟังเพลงได้เลย ส่วนท่านใดที่ไม่มี Wi-Fi บ้าน สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ก็เปิด Hotspot ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็กดเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยนะ ก็สามารถดู YouTube ผ่านทางทีวีได้เช่นกัน อันนี้เป็นทีวีของ Expose ขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ติดตั้งแอปดูหนังฟังเพลงได้ ติดตั้งแอปเพิ่มเติมเพื่อดูฟรีทีวีได้ แล้วก็มีรับประกันนะครับ รับประกันสูงสุดอยู่ที่ สาม ปีเลย กดสั่งซื้อสมาร์ททีวีที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ